เอาครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่พาน้องนะครับ ผมเปิดราคานะครับ กลางทุ่งกลางทาครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศช่วงเดือนเมษานะครับ แดดฮ้อนๆนะครับ ช่วงสงกรานต์จังซี่นะครับ สำหรับนะครับ FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานที่กลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองนะครับ อยากหางัวไปเลี้ยงนะครับ มื้อนี้ผมบ่าวว่าที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ อยู่ทาง FC ที่ติดตามนะครับผม บรรยากาศหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับ สนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาทางอำเภอโพนทองนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เอานะครับผม อยู่คอกใดฟาร์มใดเนี่ย เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับผม
ครับ ผมเฟียสครับ
นะครับผม นะครับผม น้องเฟียสเนาะ
ครับผม
นะครับ อยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านโนนชัยศรีครับ
บ้านโนนชัยศรี
ตำบล นะครับโคกกกม่วงครับ
ตำบลโคกกกม่วงนะครับ
อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เปิดราคามื้อนี้มีจักตัวครับ
มีสองตัวครับ หนึ่งโคมครับ
อ่ะ นะครับผม สองแม่ท้องเนาะ
ครับผม
กับอีกหนึ่งคู่แม่ลูก
ครับ
นะครับ ครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ต้นคลิปให้พี่น้องเฮาผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงเพิ่นได้ฮู้จักเบอร์โทรเฮาซะก่อนนะฮะ เพิ่นมักเพิ่นก็สิได้ติดต่อเฮาได้ง่ายขึ้นนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ครับ
ครับผม เบอร์โทรก็ 096 ครับ
096
421
421
8135 ครับ
8135 ได้ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้คอกน้องเฟียสว่ามีโปรโมชั่นนะครับ ซื้องัวแถมข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ
แม่นครับ
แถมข้าวไรซ์เบอร์รี่หนึ่งกระสอบเลยครับพี่น้อง แถมข้าวไรซ์เบอร์รี่หนึ่งกระสอบนะครับผม ซ้ำบ่หนำส่งฟรีให้ 100 โลพร้อมครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับ มื้อนี้นะครับ เอาใจ FC นะครับผม ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานช่วงสงกรานต์จังซี่นะครับ ให้พี่น้องเฮาได้งัวดีๆไปเลี้ยงในราคาประหยัด แล้วก็นี่ครับ มีของแจกของแถมนะครับ ส่งให้ฟรีพร้อม เดี๋ยวเบิ่งแม่ที่แรกนะครับผม เอาแม่นี่นะครับ เป็นงัวแม่ท้องแล้วนะครับเนาะ
ครับผม ท้องแรกครับ
เอาครับ ท้องก็พอได้อยู่ครับ
ไอ้พริกแดงครับ
พริกแดง SK 581 เนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งใบผสมนะครับ พริกแดง SK 581 ของวิไลฟาร์มเด้อพี่น้องนะครับผม เอาครับ ให้ลูกแดงทุกโตครับพี่น้อง ผสมวันที่ 27 พย 64 นะครับ ท้องที่ใดครับ ในท้อง
ท้องแรกครับผม
ท้องแรกนะครับ จักเดือนแล้วครับในท้อง
ได้ 4 เดือนนะครับ
4 เดือนครับพี่น้องนะครับ เอา 4 เดือนแล้ว ประกันส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
142 ครับ
142 บวกนะครับผม รับประกันให้นะครับ ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 62,000 ครับ
60,000 กับอีก 2,000 นะครับพี่น้องนะครับ 62,000 นะครับ ท้องพริกแดง SK 581 ตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยครับผม
มีคลิปอัลตราซาวด์ให้อยู่เนาะ
มีครับผม
มีคลิปตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับ ใบหลอดครบนะครับผม สนใจก็มาเบิ่งตัวจริงได้ตัวที่แรกนะครับ 142 บวกนะครับพี่น้องนะครับ ประกันส่วนสูงนะครับ นะครับ นิสัยเชื่องดีผูกล่ามเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมได้
ตัวที่แรกผ่านไป เดี๋ยวเบิ่งแม่ที่สองนะครับ โอ้ สาวหน่อยนะครับ งามๆครับพี่น้องนะครับแม่ลูกคู่สุดท้ายแล้วถามเบิ้งนะครับพี่น้องนะครับอ่ะมาเบิ้งแม่ที่สองนะครับ อันนี้ แม่ทองแรกคือทองสองครับ
ท้องสองครับ
ตัวนี้แม่ทองที่สอง นะครับส่วนสูงร้อยเท่าไหรครับ
143ได้ครับ43บวก
143ได้ตอนนี้ทองอยู่กับพ่อใดครับผม
ท้องไอ้สติงเล่ครับ
สติงเล่201นะครับพี่น้องนะครับสติงเล่201เดี๋ยวให้ย่างให้เบิ้งจักหน่อย นะครับเอาเบิ้งใบ นะครับสติงเล่201ของกามปูครับพี่น้องผสมวันที่21นะครับท่านว่า2564นะครับผม21ท่านว่านะครับเดือนนี้เดือนเมษานะครับ3เดือน
3 เดือนกว่า
นะครับผมเข่า3เดือนแล้วตัวนี้ตรวจท้องไปครับ
ตัวท้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องนะครับผมประกันส่วนสูง400เท่าไรก็ครับผม
43บวกครับ
143บวกเป็นท้องที่2ด้วยครับพี่น้องสติงเล201นะครับของกามปูเปิดไว้หลายไปไหนครับแม่นี่
ตัวนี้ 73,000ครับ
70,000กับอีก 3,000นะครับต่อรองได้ครับพี่น้องแม่นี่ลำยาวดี นะครับเครื่องบดนะครับหางยาวหัวจับลึกนะครับคอขาหลังดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับรับประกันตำหนิรับประกันทอง
นะครับส่งรับประกันบ่มีตำหนิส่งฟรี100 กิโล
ครับผม
แถมเขาไลบรารีอีก1 สอบให้พี่น้องนะครับผมผู้ใดงวดไปเลี้ยงนะครับผมเอาไปฝากพี่ฝากน้อง
หนึ่งกระสอบครับ
นะครับผมให้ได้อยู่ได้กินเขาไลบรารีครับพี่น้องนะครับเพิ่นเฮ็ดเขาไลบรารีพ่อมาดีก็เลยมาถ่ายกรอบกันเพิ่นก็เลยว่าเอ้าแถมนะครับสำหรับผู้ใดงวดน้ำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งคู่แม่ลูกคู่สุดท้ายนะครับผม นะครับสองสาวผ่านไปแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกนะครับผมเอา นะครับไปเร็วหลาเร็ว นะครับอันนี้ลูกสาวพ่อไหนครับอยู่นะแม่
31ครับ
ลูก KF31 เดี๋ยวจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าๆครับพี่น้องนะครับลูกสาว KF31 นะพี่น้อง4 เดือนกว่านะครับผม <laughs> ลูกสาว KF31 4 เดือนกว่าๆนะครับผมลูกตัวที่ไหนครับอยู่นะแม่
ลูกสองครับลูกที่สอง
ลูกตัวที่สองนะครับ เอาแม่ผสมอีกไปครับผม
ยังครับเริ่มมีอาการแล้วครับ
เอานะครับผมเริ่มเป็นสัตว์ผสมได้แล้วเนาะครับเนาะ
น่าจะมือเอื้อนมือเฮือแหละครับเพราะว่ามันมีเมือกติดหางแล้ว
นะครับผมเอา แม่สูงหลายไปไหนครับผมส่วนสูงแม่
145บวกครับ
145บวกเลยครับพี่น้องลูกเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับผม ลูกงามครับพี่น้อง นะครับ เอาคู่นี้เปิดหลายไปไหนครับบาทนี้
120,000ครับ
120,000ราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมประกันส่วนสูงแม่100เท่าไหร่ก็ครับ
45บวกครับ
เอาครับ45บวกนะครับผมลูกสาว KF31 ใบหลอดมีครบเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับลูกหนาดีนะครับ ครับลูก หนาลึกดี นะครับสำหรับผู้มักอันนี้แม่เป็นลูกผสมบรามันนะพี่น้องว่ามันกระทบ นะครับผมหูก็จะสั่นทั้งแม่ทั้งลูกเห็นครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่า เป็นพอพันธุ์ง่วนอกนะครับให้ลูกผสมกับลูกผสมบรามันบ้านเฮาก็ถือว่าเข้ากันเบื้องท้ายลูกครับพี่น้องท้ายกว้างดีนะครับสนใจเบื้องตัวจริงไว้บ้านใดก็ครับผม
บ้านโนนเจสีครับ
บ้านโนนชัยศรีนะครับตำบลโคกกกม่วง
ตำบลโคกกม่วง อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
096
096
421
421
8135ครับ
8135ด้วยครับพี่น้องนะครับมักแม่ทองนะครับหรือมักแม่ลูกนะครับของคอกหนองเฟียดนะครับผมมาเบิ่งตัวจริงสักก้อนก็ได้ก่อนตัดสินใจนะครับสงกรานต์นะครับกลับบ้านมาหางัวให้พี่ให้น้องเลี้ยงนะครับผมให้พ่อให้แม่เลี้ยงกะเชิญชวน FC ทุกท่านที่ติดตามกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับมีเวลาทางโพนทองมาเยี่ยมเพิ่นได้ครับพี่น้องนะครับมาเอางัวไปเลี้ยงคู่แม่ลูกงามๆครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องจากลาไปสำเร็จครับผมสวัสดีครับ
ครับ